วันนี้แก้วจะพามาชมวอร์ ห้าต่อ ห้า ของแก้ว แก้วกดมาเจอแคนเมียนมา มาดูกันว่าแก้วกับแคนเมียนมาใครจะชนะ ซึ่งตอนนี้นะครับเขาตีไปสี่ไม้ ได้ไปสิบเอ็ดดาวนะครับ เขาพลาดไม้นึงนะครับก็คือบ้านสิบของแก้วนะครับ เขาได้สองดาวนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาโจมตีกันนะครับ โดยบ้านที่แก้วมีนะครับ แก้วมีบ้านแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ซึ่งบ้านของเขานะครับมีบ้านสูงกว่าก็จะเป็นบ้านสิบสองไม้ แล้วก็บ้านสิบเอ็ด สองไม้นะครับ รวมทั้งบ้านสิบสองอีกหนึ่งไม้นั่นเอง ฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวแก้วจะเอาบ้านสิบมาตีทั้งสองไม้เลย แล้วเหมือนกันครับ บ้านสิบเอ็ดก็สองไม้ แล้วก็มาตีบ้านสิบสองไม้เดียว แก้วมีกฎง่ายๆนะครับ ที่อยากจะเล่นให้มันสนุกขึ้น ทุกตานะครับ ทั้งห้าตาเนี่ย แก้วจะไม่ใช้เครื่องจักรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเครื่องจักรอะไร แก้วจะไม่ใช้เลย แล้วก็แก้วจะตีแค่ไม้เดียวนะครับ คือพลาดก็คือพลาดครับ มาดูกันว่าแก้วตีห้าตานะครับ จะได้สิบห้าดาวเต็มหรือไม่ เดี๋ยวเรานะครับมาชมกัน เริ่มต้นที่จากด้านล่างขึ้นไปด้านบนเนาะ โดย บ้านเลเวลสิบของเขานะครับ ก็ แก้วใช้สูตรนี้เลยนะครับ เป็นโกเลมสองตัว แม่มดสิบห้าตัว แล้วก็น้ำยาที่ใช้นะครับ ใช้เป็นไพนวยสี่ขวด น้ำยาโครงกระดูกแปดขวดครับ แล้วก็ยักษ์ปลาหินครับ เครื่องจักรเราจะไม่ใช้เลย โอเค กดโจมตีเลย ก็บ้านที่เจอนะครับ เขาเป็นบ้านสิบที่รีบขึ้นบ้านนั่นเอง ก็รีบขึ้นบ้านครับ ทำให้เราโจมตีได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาโจมตีกัน ก็ได้เลยนะครับ หาทำเลที่จะเข้าก่อนครับ ว่าจะเข้าด้านไหน แก้วมองว่าด้านที่แก้วจะเข้านะครับ คิดว่าเข้าด้านขวาครับ น่าจะดี ฉะนั้นนะครับ แก้วจะทำการใช้แผ่นดินไหวนะครับ ลงไปก่อน ก็จะปล่อยลงไป แล้วก็เปิดกำแพงได้นั่นเอง จากนั้นครับ ก็จะทำการปล่อยโกเลมลงไปสองตัว ปล่อยแม่มดครับ ลงไปเป็นหน้ากระดานเลย แล้วก็ใช้ปลาหินลงไปนะครับ ปล่อยคิงควีน ปล่อยแม่โคกระดูกครับ ลงไปด้านใน เพื่อที่จะช่วยโจมตี ก็จะเข้าไปนะครับ จากนั้นดูเหมือนว่าควีนจะไปนะครับ เราทำการใช้แม่โคกระดูกลงไปที่ป้อมลาวาเส้นเดียวก่อนเลยนะครับ คิงจะถูกโจมตีไหมไม่นะครับ ก็ตานี้นะครับเป็นตาที่โครงกระดูกเยอะแยะเลย แล้วก็ปล่อยลงไป โอเค ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะได้ไปหนึ่งดาว ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วตอนนี้นะครับก็ได้มาสองดาว สามดาวน่าจะไม่มีปัญหา คิงอยู่ด้านบนครับ ก็เป็นตัวแทง แล้วก็มีแม่มดครับที่เสกโครงกระดูกออกมา เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่จะเคลื่อนที่ไปด้านบน ดูเหมือนว่าควีนจะไปด้านซ้ายนะครับ ค่อยๆไป โครงกระดูกเล็กๆนะครับ ก็จะเคลื่อนที่ไป เป็นตัวเข้าไปก่อนครับ ก็เป็นตัวแท่งให้กับควีนปลาหินนั่นเอง แต่นี้เราก็เก็บสามดาวมาอย่างชิวๆเลยนะครับ นี่คือตาที่ไม่ยากเท่าไหร่ โอเค ก็จะเข้าไปนะครับ แล้วเราโจมตีเข้าไป ได้มาทั้งหมด สาม ดาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม มาชมมาที่สองกันต่อครับ ก็จะเป็นการโจมตีบ้านลำดับที่สี่ต่อครับ โดยฐานที่ใช้นะครับ แก้วใช้เป็นทางฝั่งของ Queen Charge ลาวาลูนครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฝีมือการใช้ลาวาลูนของแก้วจะเป็นยังไงครับ ไม่มีเครื่องจักรอาจจะยากนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันครับ โดยแก้วกดโจมตีเลย ก็กดโจมตีเลยนะครับ เราจะเข้าไปกัน การเข้านะครับ แก้วจะเข้าที่ Queen ครับ เพราะว่า Queen เนี่ยสามารถที่จะโจมตีบอลลูนได้ดีเลย ฉะนั้นนะครับ เราจะเข้าที่ Queen ก็เข้านะครับ แก้วทำการใช้ทางฝั่งของพ่อมดครับลงไปด้านบน ธนูลงไปด้านบนครับ แล้วก็ปล่อยเจ้ามังกรน้อยนะครับ ลงไปด้านขวา จากนั้นครับ แก้วจะรอให้ด้านข้างครับ พังลงไปก่อน ที่พ่อมดและธนูโจมตีนะครับ แก้วจะปล่อย Queen ลงไป ก็ปล่อย Queen ลงไปนะครับ ปล่อยบอลลูนไปหนึ่งตัว เช็คลูกโป่งสีแดง ลูกโป่งสีดำนะครับ และปล่อยนางฟ้าลงไปห้าตัว Queen จะเข้าไปนะครับ เราอาจจะต้องใช้ ยาบ้าครับลงไป ก็จะใช้ยาบ้า แล้วก็ปล่อยระเบิดลงไปนะครับสองตัว เพื่อที่จะเปิดกำแพง จากนั้นครับฐานแค่ออกมาครับเป็น super minion ครับ เราปล่อยยาพิษลงไป แล้วก็แช่ไปหนึ่งทีนะครับ Queen จะตายลงไปแล้วนะครับ เราใช้ skill ครับไปแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ยาบ้าลงไปหนึ่งขวดเลย จากนั้นก็จะเข้าไปนะครับ เราแช่ไปที่ super minion ก่อนเลย แก้วปล่อยยาพิษเผื่อเกินไปนะครับ มันไม่โดน นั่นคือข้อผิดพลาดของแก้วนั่นเอง โอเค Queen จะมาด้านขวานะครับ เราอยากจะได้ป้อม X-Bow ก่อน ก็จะรอดูนะครับว่าจะได้ไหม Queen ไปไหน ซ้ายขวาไปขวานะครับ ก็จะไป เดี๋ยวเราจะรอให้ Queen ลงมาอีกหน่อยนึงละกัน แต่เวลาครับก็ไม่เคยคอยใครนะครับ เราอาจจะไม่ทันเวลาได้ แก้วปล่อยยาบ้าให้ Queen ครับลงไป แล้วก็ได้ป้อม X-Bow นะครับ ฉะนั้นแก้วจะเข้า แก้วปล่อยลาวาใน clan ก่อนครับ แล้วก็ปล่อยบอลลูนลงไป แล้วก็ปล่อย King ครับลงไปด้านขวา ปล่อยลาวาลงไปนะครับ โอเคเราจะเข้าไปนะครับ เราใช้น้ำยาคุ้มกระดูกครับลงไป แล้วปล่อยน้ำยาวิ่งไวนะครับ ยังไม่ใช้ละกัน เราจะใช้น้ำยาวิ่งไวมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ บอลลูนเข้าไป แล้วก็ปล่อยมินเนี่ยนครับ ไปเก็บเปอร์เซ็นต์ โอเคลาวาจะเข้าไปนะครับ เราใช้ระเบิดเปิดกำแพงด้านล่างครับ เพื่อที่จะโจมตี บอลลูนไปด้านขวานะครับ คิดว่าน่าจะไหวนะครับ เขาเป็นบ้านที่ไม่มีป้อมลาวานั่นเองทำให้เราสามารถที่จะโจมตีได้ง่ายเลยนะครับ นี่ก็เอามาชมกันครับ จะได้ชมหลากหลายสูตรหลากหลายสไตล์ครับ ที่แก้วหยิบมาใช้มาเล่นชมกันกับการตีวอร์เมื่อเจอแคนเมียนมา ห้าต่อ ห้า ใครจะชนะนะครับ ตอนนี้แก้วอยากจะรู้จังว่าเขาโจมตียังไง เดี๋ยวเราจบตอนนี้นะครับ แก้วจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปชมการป้องกันของแก้วนะครับ ว่าบ้านสิบของแก้วนะครับเขาตียังไงนะครับ ถึงถึงไม่ได้สามดาวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ก็จะได้มาสองดาว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ได้เท่าไหร่ อันสุดท้ายนะครับพังลงไปก็ได้มาสามดาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับสองไม้สองไม้นะครับยังไม่พลาดเลยก็ได้มาหกดาวแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชม replay ที่เขามาตีก่อนครับบ้านสิบของแก้วนะครับเขาบ้านลำดับที่สามนะครับมาตีบ้านลำดับที่สามนะครับเป็นบ้านสิบเอ็ดบ้านสิบเอ็ดมาตีบ้านสิบได้สองดาวนะครับเรามาดูกันว่าเป็นยังไง ก็จะทำการโจมตีนะครับโดยสูตรที่เขาใช้นะครับเขาใช้เป็นสายฟ้าเก้าขวดบ้านสองขวดนะครับแล้วก็มังกรกับเรือเหาะรบนะครับเริ่มต้นมานะครับเขาปล่อยคิงกับควีนลงไปก่อนแต่ว่าคิงกับควีนของเขานะครับเป็นเลเวลที่น้อยมากๆเลยนะครับมีเลเวลเพียงแค่ยี่สิบห้าเลเวลนั่นเองก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ดูเหมือนว่าควีนนั้นอยู่ด้านซ้ายนะครับแล้วก็จะเข้าไปเขาใช้สายฟ้านะครับไปโจมตีกับป้อมพุถึงสามป้อมเลยนะครับก็จะพังลงไปจากนั้นครับลาวามาที่ธนูนะครับทำให้เขาโจมตียากเลยนะครับควีนก็ต้องเสียเวลากับธนูนะครับแล้วบอลลูนเข้ามาโจมตีนะครับเรียบร้อยนะครับฐานพื้นบกตายลงไปเขาปล่อยเรือเหาะรบนะครับเข้าไปด้านขวามือเพื่อที่จะเข้าไปที่บ้านครับเขาปล่อยฐานออกมานะครับก็จะเป็นบอลลูนแก้วมองว่าถ้ามียาโคนครับน่าจะดีกว่านี้ด้านซ้ายนะครับเขาเลือกที่จะเข้าด้วยมังกรเพื่อที่จะโจมตีลาวานะครับแต่ที่จริงเข้าจุดอื่นเลยก็ได้นะครับลาวาก็ปล่อยมันไปก็ไม่มีปัญหานั่นเอง ไม่ช้านะครับ มังกรก็สามารถที่จะโจมตีลาวาตายลงไปได้นะครับรวมถึงลาวาปั๊บด้วยมังกรเข้าไปนะครับเข้าไปที่ควีนก็จะไปที่ควีนครับซัดแป๊บเดียวตายลงไปเลยมังกรไปเป็นกระจุกนะครับก็จะทำการโจมตีได้ดีเลยแต่แน่นอนครับว่าเมื่อเข้าไปแบบกระจุกนะครับมันก็จะถูกป้อมทางฝั่งของป้อมอิฟโรนะครับโจมตีได้ดีเลยแล้วก็ดูเหมือนว่าตะกี้นะครับเขาจะใช้ท่าไม้ตายของปู่วอร์เดน skill คัมภีร์มตะนะครับก็ทำให้เป็นอมตะชั่วคราวนะครับป้อมอิฟโรพังลงไปหรือด้านบนหนึ่งป้อมนะครับที่เป็นเส้นเดียวก็จะยิงไปที่มังกรครับได้เลยด้านบนครับมังกรก็ตายลงไปตอนนี้เขาเหลือมังกรอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด ตัวนะครับแต่ว่าด้านขวามือนะครับมีที่เก็บทองคำครับซึ่งมีเลือดเยอะก็จะใช้เวลาในการโจมตีนานด้านบนครับมังกรถูกป้อมลาวาเส้นเดียวนะครับดูดเลือดเข้าไปเป็นตำแหน่งที่ดีเลยนะครับแบบบ้านหลังนี้แก้วก็ได้แจกไว้แล้วนะครับเข้าไปรับชมได้ในคลิปแจกแบบบ้านสิบนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง ก็เป็นแบบบ้านที่การบ้านสิบเอ็ดมาตีได้นั่นเอง ดูเหมือนว่ามังกรครับจะเหลืออยู่สามตัวครับด้านล่างสองตัวด้านบนหนึ่งตัวครับมังกรเคลื่อนที่ไปด้านขวาแล้วก็จะเคลื่อนที่ไปนะครับจากนั้น ก็จะถูก กับดักโจมตีนะครับแต่ว่าเวลาไม่เคยคอยใครนะครับเหลือเวลา ยี่สิบ วิสุดท้ายมังกรพยายามที่จะเข้าไปนะครับแต่ว่าป้อมพุอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับก็สามารถที่จะยิงมาที่มังกรได้นะครับป้อมพุเนี่ยเป็นป้อมที่โจมตีมังกรได้ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันโจมตีแรงนั่นเองก็ซัดเข้าไปนะครับทำให้ มังกรตายลงไปนะครับแล้วก็จบไปที่สองดาว แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นการกันได้ของแก้วนะครับกับการโจมตีเดี๋ยวเรานะครับไปชมกันต่อ แก้วจะเข้าบ้านสิบเอ็ดครับให้ชมกัน มาชมมาที่สามกันต่อครับแก้วจะโจมตีบ้านลำดับที่สามให้ชมกันครับโดยสุดที่ใช้นะครับแก้วใช้เป็น มังกรไฟฟ้านะครับที่เล่นง่ายๆเลยนะครับก็จะเป็นมังกรไฟฟ้าเจ็ดตัว ยาบ้าสี่ขวดยาแช่สี่ขวดครับแล้วก็ยาพิษหนึ่งขวดครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันนะครับโดยแก้วขอกดโจมตีเลย ก็จะกดโจมตีนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปกัน การเข้านะครับก็น่าจะไม่ยากเท่าไหร่เนาะเพราะว่าบ้านที่เจอนะครับก็เป็นบ้านที่ไม่โหดนั่นเอง ดูเหมือนว่ากำแพงเนี่ยยังเป็นเลเวลหนึ่งอยู่เลยฉะนั้นนะครับแก้วจะเข้าที่ควีนก็นี่เลยนะครับเราจะปล่อยมังกรน้อยนะครับลงไปแก้วมองว่ามังกรน้อยนะครับเราปล่อยลงไปด้านล่างได้นะครับก็ปล่อยไปตรงนี้เลยแล้วก็ปล่อยคิง กับควีนนะครับไปด้านซ้ายแล้วก็ใช้ ฐานแคนลงไปก่อนครับแล้วก็ปล่อย มังกรลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยบอลลูนลงไปทำการใช้ปูเดนลงไปนะครับจากนั้นก็จะทำการใช้ skill คัมภีร์มาจากของปู่วอร์เดนเลยปล่อยยาบ้านครับลงไปหนึ่งขวดเลยก็จะเข้าไปนะครับเราแช่ไปที่ป้อมอิฟโน่ครับแล้วก็มังกรไฟฟ้านะครับเทมาด้านขวาครับไม่ไปด้านบน ก็จะมาด้านขวานะครับมีไปด้านบนบ้าง เราแช่ไปที่ super minion ปล่อยยาพิษลงไปนะครับแล้วก็จะใช้ยาบ้านครับลงไปด้านบน โอเคเราใช้ยาบ้าลงไปด้านบนครับแล้วก็จะแช่ลงไปนะครับด้านบนเลยขออภัยด้วยนะครับมันมีการแจ้งเตือนมานะครับก็เครื่องโทรศัพท์ร้อนเกินไปนะครับอัดคลิปไปอากาศมันร้อนเนาะอัดคลิปไปก็จะดับนั่นเองโอเคมังกรไฟฟ้านะครับเคลื่อนที่ไปนะครับแล้วก็เคลื่อนที่ไปนะครับดูเหมือนว่าด้านในนะครับจะมีท่าไม้ตายควีนสามารถที่จะโจมตีไปที่ เอ็กโบได้นะครับและ เอ็กโบพังลงไปตอนนี้อาวุธหลักนะครับที่โจมตีได้ก็จะเป็นป้อมอินซีแล้วก็ป้อมพูนั่นเองดูเหมือนว่าควีนจะตายลงไปนะครับแก้วได้มาเพียงแค่หนึ่งดาว แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า เราจะได้สามดาวหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราต้องหาคำตอบกันอาวุธที่โจมตีอากาศได้นะครับมีสองอาวุธก็จะเป็นป้อมพลุกับป้อมธนูนะครับที่อยู่ด้านบนต้องให้ปูเดนครับโจมตีเข้าไปมังกรไฟฟ้าเข้าไปนะครับก็จะเป็นตัวแทง โอเคมังกรไฟฟ้าตายลงไปนะครับปูเดนช่วยโจมตีก็โจมตีเข้าไปนะครับมังกรไฟฟ้าตายลงไปนะครับเหลือหนึ่งตัวต้องโจมตีป้อมธนูให้พังลงไปได้นะครับเราถึงจะได้สามดาว มาดูกันว่าแก้วจะหนึ่งดาว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือจะได้สามดาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม มังกรไฟฟ้านะครับอยู่ด้านบนครับสามารถที่จะยิงชิ่งไปได้นะครับก็เป็นอะไรที่ดีจากนั้นครับจะเข้าไปเหลือสิ่งสิ่งสิ่งก่อสร้างครับมังกรไฟฟ้าสามารถที่จะชิ่งได้หมดเลย ก็จะชิ่งไปนะครับเวลาที่เหลืออยู่ห้าสิบเก้าวินาทีนะครับสุดท้ายนะครับเราก็สามารถที่จะเก็บสามดาวจากบ้านสิบเอ็ดได้นะครับแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าไม่ใช่บ้านสิบเอ็ดโหดครับแต่แก้วเองก็ไม่ใช้เครื่องจักรด้วยนั่นเองถ้ามีเครื่องจักรก็ป่านนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับมังกรฟ้าตายลงไปนะครับแต่ปูเดนครับยังอยู่ก็โชคดีนะครับที่ยังมีปูช่วยช่วยไว้นะครับเป็นคน save บ้านหลังนี้นะครับไม่ให้แก้วได้หนึ่งดาว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยนะครับจบไปที่สามดาวเดี๋ยวเรานะครับไปชมตาที่สองกันต่อเลย มาชมมาที่สี่กันต่อครับเป็นการโจมตีบ้านลำดับที่สองครับโดยสูตรที่ใช้แก้วจะใช้เป็นทางฝั่งของควีนชาร์จลาวาลูนอีกแล้วนะครับก็จะมาเล่นชมกันครับโดยเราจะกดโจมตีเลย ก็เรามีปูเดนนะครับสามารถที่จะใช้ได้นะครับฉะนั้นเราจะเข้านะครับก็หาทำเลที่จะเข้าก่อนเลยนะครับว่าจะเข้าด้านไหนการที่แก้วจะเข้านะครับแก้วมองว่าแก้วจะเข้าทางด้านด้านในนะครับเจาะเข้าไปก็หวังว่าจะโจมตีได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงแก้วไม่ได้เอาระเบิดมาเลยนะครับฉะนั้นแก้วต้องปล่อย มังกรน้อยนะครับลงไปด้านขวาปล่อยควีนลงไปนะครับปล่อยบอลลูนปล่อยนางฟ้าลงไปนะครับโอเค ก็จะเข้าไปนะครับควีนจะเข้าไปด้านซ้ายใช่ไหม ควีน อย่าทำให้แก้วผิดหวังครับก็จะไปด้านซ้ายนะครับเราอาจจะใช้ยาบ้านครับลงไปได้ โอเคควีนเข้าไปนะครับก็จะไปด้านซ้ายนะครับเราปล่อยยาบ้าลงไป แล้วก็จะเข้าไปนะครับควีนจะไปที่ป้อมอิฟโรเส้นเดียวนะครับที่อยู่ด้านใน ถ้าแคทออกมานะครับเราอาจจะต้องปล่อยยาพิษลงไปนั่นเองก็จะทำการใช้ยาบ้าที่มีนะครับลงไปควีน ช้าเหลือเกินครับก็จะปล่อยยาบ้าลงไปดีไหมคิดว่ายังไม่ต้องเนาะ ก็จะใช้ยาบ้าลงไปนะครับแล้วก็เตรียมใช้ยาพิษเพราะว่าถังแคนน่าจะเป็น super minion ครับ โอเคแล้วปล่อยยาแช่ลงไป ควีนก็จะโจมตีได้นะครับแก้วไม่ได้เอาระเบิดมานะครับทำให้มันค่อนข้างที่จะยากเลย ควีนทำการโจมตีไปนะครับปล่อยยาบ้าลงไปเลย ควีนไหวไหม super minion ครับจะตายลงไปหรือเปล่าก็จะตายลงไปนะครับเราโจมตีด้านขวาได้แก้วว่าเราควรที่จะเข้าด้วยลาวารูแล้วนะครับแก้วขอมองก่อนนะครับว่าป้อมเครื่องกวาดอากาศนะครับมันอยู่ด้านไหนแต่แก้วมองไม่เห็นนะครับฉะนั้นเข้าเลย เราปล่อยลาวาไปก่อนครับแล้วก็ปล่อย บอลลูนลงไปนะครับทางด้านใน ปล่อยลาวาลงไปเพิ่มนะครับปล่อยบอลลูนลงไป ปล่อยปูเดนนะครับลงไปก็จะเข้าไปนะครับเราใช้ลาวาไปเพิ่ม แล้วก็จะใช้ skill คัมภีร์มาต่างของปูเดนเลยนะครับปล่อยคิงไปด้านขวา ปล่อยธนูพ่อมดนะครับแล้วก็ปล่อย บอลลูนไปด้านบน โอเคเราแช่ไปที่อะไรได้บ้างเราแช่ไปที่ป้อมพูได้นะครับก็แช่ไปเลยใช้น้ำยาวิ่งไววิ่งไวนะครับลงไป แล้วก็จะแช่ไปที่ป้อมพูเหมือนเดิมปล่อยบอลลูนครับไปที่ป้อมด้านซ้าย โอเคบอลลูนจะขึ้นที่ไปนะครับเราแช่ไปหนึ่งที ก็แช่ไปเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อที่จะโจมตีบอลลูนขึ้นที่มานะครับแล้วเรายังไม่ใช้ท่าไม้ตายคิงเลย ก็จะกดใช้เลยละกันควีนโจมตีกำแพงครับเราใช้ท่าไม้ตายหายตัวเลยเพื่อที่จะไปโจมตีกับคิงนั่นเองคิงก็เป็นตัวป้องกันที่ดีนะครับเพราะว่าบอลลูนต้องโจมตีคิงนะครับถ้าหากว่าเจอคิงอยู่นั่นเองโอเคสุดท้ายแล้วนะครับเราก็น่าจะได้สามดาวนะครับถ้าผู้ชมจะเล่นบ้านสิบเอ็ดครับโดยที่ไม่ใช้ฐานแคนครับแก้วมองไม่ใช้เครื่องจักรครับแก้วมองว่าสูตร Queen Charge ลาวาลูนครับเป็นสูตรที่โอเคเลยนะครับยังไงก็ลองเล่นกันดูนะครับ โอเค ก็ได้มาสองดาว เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเราก็ จะได้สามดาวใช่ไหม ได้สามดาวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ตึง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 ก็ได้สามดาวนะครับเวลาเหลืออยู่สิบวิสุดท้ายนั่นเองก็ถือเยี่ยมเลยนะครับเราตีไปสี่ไม้ แก้วยังไม่พลาดเลยนะครับเดี๋ยวแก้วจะให้ดูที่เขาตีบ้านของแก้วนะครับบ้านสิบเอ็ดนะครับที่เขาตีแก้วขอกรครับจะได้จบไปไวเนาะก็จะก่อนครับเขาทำการใช้สูตรอ่ามังกรแล้วก็บอลลูนครับแล้วก็ลาวาแล้วก็ค้างคาวครับโดยการเข้านะครับเข้าด้วยคิงควีนด้านขวาเพื่อที่จะโจมตีกับปูเดนครับแล้วก็ควีนเพื่อที่จะโจมตีป้อมที่โจมตีทางอากาศได้ก่อนจากนั้นครับก็จะเข้าไป ที่น่าสนใจนะครับเขาทำการใช้ลาวาไปนะครับแล้วก็ปล่อยเรือเหาะรบนะครับเข้าไปเขาปล่อยเรือเหาะรบเข้าไปที่ป้อม อินทรีครับที่อยู่ตรงกลางครับเพื่อที่จะใช้บอลลูนครับโจมตีถือว่าไอเดียนะครับดีมากๆเลยควีนเข้าไปนะครับจากนั้นเหลือไม่มากแล้วนะครับก็เป็นป้อมอุโน่ห้าเส้นทั้งสองป้อมเลย เขาทำการโจมตีต่อไปนะครับแล้วก็จะทำการเข้าด้านบนครับด้วยมังกรสองตัวปล่อยบอลลูนครับลงไปหมดเลยแล้วก็ปล่อยปูเดนนะครับลงไปใช้บ้านครับเพื่อที่จะเร่งความเร็วแล้วก็เพิ่มการโจมตีให้แรงขึ้นนั่นเองปล่อยบ้านไปเพิ่มนะครับแล้วก็เข้าไปใช้ skill คัมภีร์มาจากตำแหน่งที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะด้านในนะครับเป็นที่ที่มีอ่า damage สูงครับก็จะใช้ได้ดีเลยและบอลลูนเคลื่อนที่ไปด้านขวานะครับโจมตีกับป้อมอ่าธนูครับพังลงไปค้างคาวครับแทบจะแบบชิวๆนะเพราะว่าป้อมที่โจมตีแบบกระจายไม่มีแล้วนะครับค้างคาวบอกว่าสบายบือซือโบเลยนะก็เรียบร้อยนะครับเขาสามารถที่จะเก็บสามดาวบ้านหลังนี้ได้อย่างง่ายเลยอันนี้ก็คือจุดที่คุณผู้ชมอยากจะตีก็ตีตามได้เลยนะครับแบบบ้านหลังนี้แก้วก็แจกไว้นะครับแต่แน่นอนครับว่าแบบบ้านทุกหลังนะครับไม่สามารถที่จะกันสามดาวได้ทุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันก็มีคนที่ตีเป็นก็สามารถที่จะตีแตกได้ โอเคเดี๋ยวเรานะครับไปชมไม้สุดท้ายกันดีกว่าครับมาดูกันว่าแก้วจะตีแบบ Perfect War ได้หรือไม่นะครับ มาชมไม้สุดท้ายกันดีกว่าครับเราจะโจมตีบ้านลำดับที่หนึ่งเลยนะครับถ้าแก้วเก็บสามดาวได้นะครับจะแสดงว่าแก้วสามารถที่จะเก็บ Perfect War ได้นะครับแล้วก็น่าจะชนะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันโดยสูตรที่แก้วใช้นะครับแก้วใช้เป็นสูตรที่ โอ พี มากๆเลยนะครับเป็นสูตรที่โกงครับก็จะเป็นซูเปอร์มังกรครับเครื่องจักรไม่ใช้นะครับแน่นอนห้าตาเราจะไม่ใช้เครื่องจักรเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นกัน ก็จะมาโจมตีกันนะครับโดยแก้วจะทำการโจมตีบ้านลำดับที่หนึ่งนะครับก็กดโจมตีเลยแต่เข้านะครับแก้วได้มองไว้แล้วนะครับป้อมเครื่องกวาดอากาศครับมันเป่าไปด้านล่างด้านล่างครับก็จะเข้าด้านบนฉะนั้นครับแก้วจะทำการใช้คิงควีนนะที่มีลงไปโดยแก้วนะครับจะปล่อยคิงกับควีนไปด้านบนเพื่อที่จะตัดทางนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปให้ดูนะก็จะปล่อยมังกรน้อยไปด้านซ้ายนะครับแล้วก็ปล่อยคิงควีนไปด้านบนโอเคก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีเลยนะครับแก้วปล่อยมังกรน้อยลงไปก่อนครับตรงนี้เลยแล้วก็ปล่อยคิงควีนไปด้านบนครับแล้วก็ใช้ฐานแคนลงไปนะครับปล่อยซูเปอร์มังกรลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยบอลลูนลงไปปล่อยปูเดนลงไปนะครับใช้ยาบ้ายาบ้าแล้วก็ใช้ skill ข้ามพีอมตะของปูเดนเลยโอเคเราจะเข้าไปกันครับปล่อยยาบ้าลงไปแล้วก็จะแช่ไปที่ป้อม เอ็กโบ ครับที่อยู่ที่อยู่ด้านในแล้วก็จะใช้ยาบ้าลงไปแช่ไปที่ป้อมลาวานครับแช่ไปที่บ้านแช่ไปที่ป้อม เอ็กโบ แช่เพลินเกินห้ามใจนะครับแล้วก็จะโจมตีเข้าไปนะครับเราแช่ไปที่ป้อมห้าเส้นก่อนเลยโอเคคิงก็จะอยู่ด้านบนครับควีนอยู่ด้านบนซุปเปอร์มังกรครับก็จะเข้าไปมาดูกันว่าแก้วจะเก็บสามดาวได้หรือไม่นะครับจากการใช้สูตรสุดโหดนั่นเองก็จะเข้าไปนะครับซุปเปอร์มังกรยังเหลืออยู่นะครับแต่ว่าอาวุธที่โจมตีทางอากาศได้นะครับก็จะมีเป็นป้อมพ่อมดป้อมธนูนะครับแล้วก็ป้อมเทล่านะครับที่แก้วเห็นอยู่แล้วก็ซุปเปอร์มังกรครับก็กระจายกันไปนะครับทางด้านขวาด้านล่างด้านซ้ายนะครับถือว่าดีจะได้ช่วยโจมตีนะครับแต่ก็อยากให้มันไปด้วยกันเนาะคิงอยู่ด้านล่างครับก็จะถูกซุปเปอร์มังกรครับแกงแบงไปนะครับแล้วก็ทาแคทออกมาครับเป็นลาวานครับลาวาอาจจะส่งผลเสียต่อซุปเปอร์มังกรได้นะครับเพราะว่าต้องโจมตีก็จะโจมตีเข้าไปนะครับควีนด้านขวานะครับสบายใจเลยอย่างที่แก้วบอกไปนะครับว่าสูตรนี้มันเป็นสูตรที่โกงครับไม่ว่าจะอยู่บ้าน สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับท่านผู้ชมจะทำสามดาวเอาสูตรนี้ไปใช้นะครับรับรองว่าคุณผู้ชมจะได้สามดาวรัวๆเลยก็ฝากกันนะครับเรียบร้อยนะครับวันนี้แก้วสามารถที่จะทำ Perfect War ได้นะครับสมบูรณ์แบบครับห้าไม้นะครับแก้วสามารถที่จะเก็บสามดาวทั้งห้าไม้ได้เลยนะครับโดยที่แก้วไม่ซ่อมสักหนึ่งตาเลยนะครับก็ก็ถือว่าเป็นวันที่แก้วภูมิใจในตัวเองครับที่ที่ทำได้เนาะท่านผู้ชมชอบวัวแบบนี้นะครับแบบที่แก้วลงวอร์ ห้า ไอ ดี นะครับแล้วก็เล่นให้ชมยาวๆนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกได้นะครับท่านผู้ชมชอบแก้วจะจัดให้ชมอีกครับอาจจะเดือนละครั้งสองครั้งครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์ส่งความคิดเห็นได้นะครับหรือว่าอยากให้แก้วเล่นสุดอะไรก็บอกมาได้เลย เรากลับไปกันนะครับก็ตอนนี้นะครับแก้วตีไปห้าไม้นะครับได้มาทั้งหมดสิบห้าดาวนะครับส่วนเขาตีไปสี่ไม้นะครับได้มาสิบเอ็ดดาวนะครับแต่เขาสามารถที่จะซ่อมได้นะครับเขาอาจจะเอาบ้านสิบสองครับมาตีบ้านสิบของแก้วแล้วก็ได้สามดาวเหมือนกันทีนี้ครับก็ต้องวัดกันนะครับว่าว่าวอฝั่งไหนนะครับใครจะ ใครจะชนะนะครับหรืออาจจะสิบห้าดาวเท่ากันแต่ก็จบที่เสมอนั่นเองก็สุดท้ายแล้วนะครับต้องมาดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงวันนี้แก้วรู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับที่สามารถที่จะเก็บสามดาวได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านสิบสองหลังบ้านสิบเอ็ด สองหลังครับแล้วก็บ้านสิบสอง สองหลังครับถือว่าเป็นวันที่แก้วยิ้มแก้มปริเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับก็สามารถที่จะสนับสนุนช่องแก้วกล้าของเราได้ด้วยนะครับเพียงเข้าไปในร้านค้าครับแล้วก็กดปุ่มตัว C จากนั้นกรอกโค้ดแก้วกล้าครับ K L A W K L A แก้วกล้าจะพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ได้หมดเลยนะครับจากนั้นกดปุ่มส่งรหัสครับโค้ดนี้ทำงานอย่างไรเวลาที่คุณผู้ชมใช้โค้ดแก้วกล้าครับแล้วเติมเพชรเติมแพ็กเกจเติมบัตรทองคำแก้วจะรับส่วนแบ่งเล็กๆซึ่งแก้วจะนำเงินที่ได้มาพัฒนาช่องดีขึ้นไปนะครับแล้วก็จะนำมาแจกคุณผู้ชมด้วยนะครับอย่างเช่นแจก skin แจกฉากแจกแบบบ้านครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนแก้วมาตลอดขอบคุณจากใจจริง